ไปค่ะพี่ติ
นี่ประตูห้างที่นี่เขาเปิดตลอดเวลา
พร้อมยังคะเลยค่ะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บผมัเติ้ลนะครับ
บ ผมเฟิร์สวันครับผม
อ่ะเป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับเซวา
โอ้ยก็ขอบคุณทางเซวามากที่แบบชวนพวกเรามานี่ก็ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกของพวกเรากับเซวาเลยก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าก็เป็นการแบบ
ใช่
rebrand ด้วย reborn ของทางเซวาแล้วเราก็เหมือนได้แบบว่าเออได้มาร่วมร่วมกับทางแบรนด์
ใช่ครับ จริงซึ่งแบบว่าคือดีใจมากๆเพราะแบบงานคือจัดแบบยิ่งใหญ่มากจ่ริงๆครับผมแล้วก็คือเป็นเป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้มาที่ห้างนี้ก็
ใช ถูกถูกถูก
แบบตื่นเต้นมากๆครับผม
ฮะ พ่อเด็กพ่อตัวเด็ก
มาพี่ขอเรื่อง speed เนี่ย
อ่า
ฮะ
เริ่มใหม่
ไม่ไม่ไม่อ่ะอ่ะแล้วได้มาทำกิจกรรมกับแฟนด้วย
ใช่
ใช่
ชอบกิจกรรมไหนบ้าง
โอ้จริงๆก็ชอบทุกกิจกรรมเลยฮะ
โอ้ยจริง ไม่เราเราชอบเล่นกิจกรรมกับพี่ๆแฟนคลับอยู่แล้วแล้ว
ใช่ครับผมรู้สึกแบบเหมือนแบบได้แบบละลายพฤติกรรมกัน
จริง
แต่ว่าพี่ๆพี่ๆเขาไม่มีประวัติ
ไม่แต่บางคนก็ละลายไปหลายรอบแล้วนะ
ไม่ใช่
ได้ได้ได้
ครับผม
แต่เราก็ดูแบบโอ้โหแบบตัวนิดนึงเนาะเฟิร์ส
แต่สนุกดี รอบพี่เติ้ลโกงอ่ะ
เอาไม่ได้โกง
ไปดูย้อนดูคลิปนะ
ก็โกงก็แพ้อยู่ดี
แล้วใครชนะคะใครชนะนะ
ผมเพราะผมเก่ง
โอเค
แต่ว่า
ยอม
แบ่งคะแนนให้ได้เพราะว่าพี่เติ้ลเขาทำไมอ่ะ
เพราะพี่เติ้ลคีบได้น้อยอ่ะ
ไม่มันมีสีขาวแค่นั้นไงถ้ามันมีมากกว่า
มันเหลืออีกหนึ่งลูก
อีกลูกมันตก
ค่ะฝากเซวากับทุกคนหน่อยนะคะ
ครับผม
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์เซวาด้วยนะครับผมเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่บอกเลยว่าแบบมีคุณภาพมากๆครับผมผลิตภัณฑ์เขาคือดีทุกตัวนะผมก็ฝากด้วยครับผมใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็อยากให้เปิดใจ
อืม อืม ใช่
จริงๆเราเถียงกันบ่อยนะ
อะไรฮะ
เราเถียงกันบ่อยนะเวลาหลังจอไอ้หลังหลังเวทีอ่ะ
ผม ก็เถียงไปเล่นๆนะครับผมก็ชอบเถียงไปเรื่อยครับบางทีก็เงียบใจบ้างเถียงกันบ้าง
เออพี่เลย พี่เลยอยากรู้ว่าใครชนะ
ถ้าผมแพ้ผมก็จะเงียบ ถ้าผมชนะ
ทำไมแล้วไง เสียงดังขึ้นเหรอ
ผมก็จะเถียงเรื่อยๆจนกว่าผมจะชนะ
อ้าวเหรอ
ซึ่งโดยปกติพี่เต้ยไม่เคยชนะเลยเหรอ
ก็มีชนะบ้างครับชนะแล้วผมก็หนีเลย
คือทำไมอ่ะ
จริง ชนะแล้วดี
หนียังไงยังไงเฟิร์สเขาเขาหนียังไง
เพราะเดี๋ยวผมจะไปแบบตามไปเถียงจนผมชนะ
อ๋อก็คือจะไปดึงเอากลับมา
ต้องชนะแล้วต้องรีบหนีก่อนจะเพราะเดี๋ยวแบบผมลืมไงถ้าผมลืมก็จะกลายเป็น
ใช่
แปลว่าจริงๆเฟิร์สเฟิร์สไม่มีทางยอมแพ้
พี่เติ้ลชนะ ไม่ยอมอยู่แล้ว
ไม่ไม่เลยเหรอสมมติถ้าพี่
ก็ยอมบ้างถ้าแบบเรื่องไหนผมผิดก็ยอม
อะไรอะไร
แต่คลิปแต่คลิปที่ผ่านมาออกมาหน้าเราดูไม่ยอมทุกทีเมื่อกี้เป็นหน้าเราดูแบบ
จริงไหมฮะ
ก็ผมไม่ผิดไง
เออ
เอาเขามีหลักฐานเดี๋ยวเขาไปดูใครผิดไม่ผิด
อ้าวอะไรผิดอะไรอ่ะ
เอออ่ะสรุปพี่สรุปใครผิดคะ
เนี่ยเริ่มไม่ยอมแล้วเนี่ย
พี่เติ้ลอ่ะ
ครับผมเองครับ
แต่น้องผิดยังไงก็ก็รอได้ใช่ไหม
ได้ครับ
จริงๆเราต้องเราจำเป็นต้อง spoil ยอมน้องมาหรือว่า
จริงๆไม่เลยผมไม่ผมไม่ชอบ spoil เลยเพราะผมเดี๋ยวติดเป็นนิสัยอะไรเงี้ย
อันนี้
เราพร้อมเพิ่มคดีแล้วใช่ไหม
ถ้าผมไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นครับ
เออแล้วเพราะจริงๆเขา
ครับ
spoil เราไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
แมว
แมว
อ่ามอเตอร์ไซค์มาคือประกอบจริงๆเขา
ครับผมอ๋อไม่ใช่แมวเหรอฮะ
โอ้แมวอะไรร้องดังขนาดนี้นะครับ
มอเตอร์ไซค์ ครับผม อ๋อ
ฮะ
ก็น่าจะ spoil แหละ ก็ไม่หรือไม่
อาจจะไม่
อันนี้ถามพี่หรือคุยกันเอง
<laughs> คุยกันเองตอนนี้กำลังกำลังเถียงเสียงในหัวกันอยู่
คุยกันเอง
ส่วนใหญ่ในในในค่ายใคร
ครับผม
spoil เฟิร์ส
มีเหรอ
เยอะแยะ
ก็ไม่มีครับส่วนมากเขาก็ ก็ยึดตามหลักความจริงถ้าผมถ้าผมถูกผมก็ถูกอ่ะพี่ก็เข้าข้างผมแล้วผมถูกก็ถูกแหละ
เพราะโดยปกติเฟิร์สคุณไม่ผิดอยู่แล้ว
เอ้าแต่ล่าสุดที่ญี่ปุ่นผมผิดไหม
อ่า
ผมถามแค่นี้แหละ
อ้าวเออวันนี้ต้องชี้แจงนะพี่อยากรู้
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่ะ
ถ้ามันมาญี่ปุ่นได้ยังไงกัน
เอ้าก็พี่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 เขาอยู่ข้างผมก็ผม ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะแล้วพี่จะมาพูดอ่ะ
พี่ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่พูด อาจจะนี่ก็ได้
อ่ะได้ดี
พูดไปเรื่อย
อ่ะ
พูดไปเรื่อยมันควรพูดไหม
เอาเราเหตุผลสู้ดิน้องเขาถามเหตุผล
ผมมีอยู่แล้วเหตุผล ผมพูดไปเรื่อย
เอาไปแล้วนี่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 อันนี้แหละคือ
ครับ ไม่งอนไม่งอน
เขาไม่งอนหรอก
จบแล้วจบแล้ว
แต่จริงๆแล้วคือญี่ปุ่นก็คือเราก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว
ไม่จริงๆไม่ต้องเคลียร์ใจอะไรมาก
ครับ แหม
<laughs>
แล้วมาทำเป็นของขวัญวันเกิดเป็นตั๋วสวิตอะไรแหมก็
เออ
ก็ ง้อก็ตั๋วสวิตได้ไปแล้ว
ครับรู้แล้วรู้แล้วด้วยคือตัวตัวได้แล้ว
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่มี
เราก็บอกแล้วว่า
ก็จะให้แต่ยังไม่ได้ซื้อยังหาคิวไม่ได้เลย
ว่าจะ ว่าแล้วของขวัญวันเกิดจะมาเอาตั๋วสวิตอีกอะไร
อย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวอย่างอื่นก็ได้
ก็มันก็ตามแล้วเออ
พี่เหมือนเฟิร์สรอโอกาสนี้เลย
<laughs>
คือเฟิร์สไม่ยอมพลาดสวิตแน่นอน
ไม่ยอม
ผมก็ไม่ยอม
เอา
เออ
อ่ะก็ถูกแล้วคือเธอจะเอาทำไมจะไม่ไม่พลาดกันดีแล้ว
เอ้าก็ไป ไป
ไม่แต่ว่าพี่เติ้ลจริงๆคือเตรียมเรื่องนี้มาแบบปีหนึ่งแล้ว
ไง
ครับผมจริงถ้ามีเวลาปุ๊บไปเลย จริง
ตอนนี้ได้เคลียร์เลย
ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
มันก็ไม่กลัวเหรอเดี๋ยวคดีใหม่มันจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวแบบ
เออมาสะสมมันเลื่อนไปเรื่อย
ฮะ ก็นิดนึงแต่ว่า ก็กลัวพี่ออฟด้วยในการเคลียร์คิว
ไม่เราเอางานก่อนไง
เรางานก่อนเพราะว่าจริงๆช่วงนี้มันก็เป็น
อ่า แปลว่าสวิตไม่ต้องไปก็ได้ใช่ไหมเฟิร์ส
เดี๋ยวมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ว่า
ได
เราเรารอได้ครับผมยังไงเราก็อยู่ด้วยกันไป
้
รอไปนานๆโอ้
ๆจริงๆเฟิร์สเฟิร์สมีกำหนดเลยว่ามันจะต้องมีประมาณเมื่อไหร่เดี๋ยวความดีคือ
นี่ไม่ไม่มีเลยครับผมแค่ได้ไปด้วยกันก็ก็พอแล้ว
ถ้าถ้าเกิดว่ารอนานขนาดนี้พี่ว่าต้องอยู่สักครึ่งเดือนแล้วนะ
อะไรนะครึ่งเดือนเลยเหรอ
ถ้ารอนานขนาดนี้เออสักครึ่งเดือนแล้วนะ
ครึ่งเดือน ครึ่งเดือน
ไม่ทำงาน
อาจจะยัง
ไม่ทำงานเหรอ อันนี้คิดเหมือนกันแล้วคิดเหมือนกันแล้ว
อาจอาจ
อาจจะยังนะ
อาจอาจจะยังอาจจะไม่ถึง
อาจจะยังฮะแต่ครึ่งปีอาจจะไม่ได้
ฮะไปนานขนาดนั้นเหรอไม่ทำแล้วงาน
แต่เราจะมีเวลา
กลัวไหมว่าเปลี่ยนสวิตช์เป็นเชียงใหม่เพราะอากาศเย็นเหมือนกัน
ก็จริงๆผมว่าได้นะ ขึ้นดอยเหมือนกัน
ไปดูหน้าดู
ไปเมืองกาญไงก็ได้
เติ้ลได้แต่ดูเฟิร์สก่อน
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเมืองกาญเดี๋ยวไปอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเมืองกาญแบบไม่ไกล
นี่ก็คือนัดแนะไปแล้ว
ไปว่างวันเดียวก็ไปได้
ก็คือเตรียมพาน้องไปที่ไร่
ถ้ามีเวลาไปอยู่แล้วจริงๆ
ดูดูพี่พี่เต้ยคือปัญหาคือเรื่องเวลาล้วนๆ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือแบบว่าเราสองคนก็ยังอยากทำงานอยู่
แต่คือปีหน้าคือเราก็คือแน่นก็ไม่น่าจะได้ไปแล้วนะเฟิร์ส
อุ้ย ไม่เป็นไรครับทำงานก่อนก็ได้
เออ
ถ้าปีถัดไปก็ได้ถ้าปีหน้าไม่ได้
แป๊บนึงปีหน้ายังไม่ถึงเลยจะปีถัดไปแล้วลูก
เออ
ถ้าไม่ถึงถ้าถ้าแบบปีหน้าไม่ได้ไงก็รอได้ครับผม
เออปีหน้าไม่ได้
ไม่มีความตั้งใจมาถ้าไปแล้วอยากทำอะไรที่นั่น
โอ้
แค่อยากไปดูเลยครับผมแบบมันเหมือนมันเป็น เมืองในฝันที่เราอยากไปตั้งแต่เด็กๆเราเหมือนก็แค่แบบอยากไปดูว่ามันเป็นยังไงอยากไปแบบ ดูว่าแบบเออที่นู่นเขาแบบ เขาเรียกอะไรแบบภูมิอากาศเป็นยังไงแล้วก็อุณหภูมิเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงแล้วก็แบบบ้านเมืองเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาหารเป็นยังไงช็อกโกแลตอร่อยไหม
เออ เออ
นี่ขนาดไม่อยากไปแต่ดูเหมือนทำการบ้านมาหมดแล้ว
เนาะได้นะครับผมอยากรู้
แสดงว่าต้นทำความสุขให้น้องเพราะว่าน้องอยากจะ
ไม่จริงตั้งตัวเองก็อยากไปด้วยไม่เคยไปเหมือนกันใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปให้ได้เร็วที่สุด
ทำไมถึงชอบสวีท
รู้สึกรู้สึกว่าแบบธรรมชาติน่าไปดีแบบว่า
แบบเราเราเห็นแบบในโซเชียลอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบสวิตมันแบบเมืองเขาสวย
แต่อย่างนี้ไหมว่าพี่เขาพูดว่าอะไรพูด
พูดว่า
ไปไปสวิตเพื่อไปสวีท
<laughs> อันนี้อยู่ไหนก็สวีทได้
อ้าว
ไม่เคยสวีท
เราก็โอ้ย
โอ้โห
อันนี้
พี่ชอบอืม
อันนี้ระบบทำงานแล้วนะ
ฮะ
ระบบเริ่มทำงาน
ปล่อยให้ระบบทำงานไปฮะ
อันนี้เฟิร์สเห็นสิ่งที่พี่ตั้นเขาสัมภาษณ์ก่อน ที่เขาพูดล้อเล่นกับระบบเราอ่ะ
อ่าสัมภาษณ์ว่าอะไรนะอ๋อผมนึกออกละ
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรัก
อ้าวก็เมื่อกี้บอกนึกออกแล้ว
นึกออกเฉยๆ
ก็พูดมา
ไม่จำไม่ได้นี่ถามพี่เขา
พี่เติ้ลพูดว่าอะไรอ่ะครับ
เขาบอกเขาไม่เคยตกหลุมรักเรา แต่เขาว่าแต่เขาสุดท้ายว่าเขาล้อเล่น
อ่ะถูก
ได้ไหมได้ไหม
ก็ไม่ได้อะไรครับ ผมก็ไม่เคยตกหลุมรักใครอยู่
<laughs>
อ่ะอ่ะเมื่อเมื่อวันก่อนน้ำปิงเขาบอกว่าให้มาถามเฟิร์สเอาเรื่อง special เข็มกีฬา
ครับ ทำไมถามว่าอะไรนะฮะ
อ่า ว่าแบบเฟิร์สจะสามารถ spoil ได้ว่าเป็นยังไงเออเอออ่ะ
อ๋อ อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นี่ผมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้แทนน้ำปิงเอง
เอออ่ะตอบลูก
ไม่คือต้องบอกเลยว่า
เฮ้ยเขา
เฮ้ยฮัลโหลครับพี่อ๊อฟ อะไรนะ อ๋อพี่อ๊อฟบอกว่าให้ถามพี่อ๊อฟโดยตรงเองดีกว่าครับผมใช่ครับผม
เออ
เอาแต่เขามอบหน้าที่ประชาสัมพันธ์กองให้เรานะ
เขาบอกคุณพีอาร์
อ๋ออ๋อพี่อ๊อฟยึดหน้าที่คืนเหรอฮะโอ้ยครับผมไอ้ถามพี่อ๊อฟเองดีกว่าครับผมคุยคุยกับพี่อ๊อฟไหมคุยกัน
อ่ะแล้วถ้าถามเฟิร์สเฟิร์สอยากตอบว่าอะไร
แล้วบอกว่าโอเคตอบได้เลยครับเฟิร์ส
อ๋อคุณดูพี่บอก
น้องยื่นให้น้องยื่นให้น้องยื่นให้
มีมี
ผมไม่รู้ครับ
เอาแต่เมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าจะมีแบบแต่งงานแต่งงาน
ผมพูดหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ดิจิตอล
ขอความช่วยเหลือนะ
ปิ้น เขาหลับตาแล้ว
เอาน้ำ
เอาเฟิร์ส
อาจจะ ผมผมไม่ชัวร์
เฟิร์สว่าเราต้องไปตายใหม่ลูกเราเป็นคนแบบเรื่องนี้
เติ้ลยังอยู่ไหม
ผมว่าคำถามนี้
ให้ผมตื่นเช้าผมง่วงนิดนึง
คำถามนี้ผมว่าน่าจะต้องถามพี่เก่ง พี่เก่งน่าจะเป็นคนตอบได้ดีที่สุด
อ๋อคือ อ๋อก็คือแต่งสองคู่พร้อมกัน
อาจ
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่แต่งครับ
เราเป็นนักแสดงนะครับเฟิร์สวัน
ไม่มีใครแต่งครับ
ตอนนี้เราเป็นนักแสดงนะทำไมเราเลิกลากกันลูก
ผมนิ่งมากครับพี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
ผม ใช่แต่ตาเราไม่นิ่งนะ เราชอบ
เฟิร์สเฟิร์สวันห้อง
อันนี้ต้องถามพี่เอามา
ห้องดำมันเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังสิเฟิร์สห้องดำมันเป็นยังไง เล่าให้พี่ฟังสิ
มันก็ ก็ไม่มืดครับเป็นห้องสว่างเปิดไฟนี่แหละครับผมแล้วก็ในห้องก็จะมีพี่ออฟ
เออ เออ
แล้วก็มีเรา
เออ
มีผู้กระทำความผิด แล้วก็พี่ออฟก็จะนั่งแล้วก็ทำหน้าเครียด
เออ
นี่เขาจะกดโน้ตบุ๊ก
ใช่แล้วก็พี่ออฟก็จะมีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่แล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย
แต่
เออ
ก็แบบ แค่นั้น
นี่ไงเฟิร์สจริงๆเฟิร์สก็ชินแล้วไงก็สามารถพูดได้แล้วล่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรเราเข้าไปเรามีเหตุผลให้เขามาเพราะเราเป็นคนมีเหตุผล
เออ
โอพูดได้เหรอ
อาจจะยัง
พี่ออฟว่าไงอะครับ
อ่ะจะได้จะ
ดูเมื่อไหร่จะดูเมื่อไหร่
เออจะได้ดูเมื่อไหร่จะเวิร์กช็อปเมื่อไหร่
อุ้ย ยังไม่รู้เลย
โอ้ยอย่างเงี้ยผู้ชนะ
ครับ
โอเคพี่
ยังไม่รู้เลยแต่ว่า
ยัง
ที่คิดว่าน่าจะแบบมาก่อนน่าจะเป็นคอนเสิร์ต
อ่า
อ่ามาก่อน
โอ้เสียงดังเลย
มีคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมี
เฟิร์สวันยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอยัง
ครับ
เออเนี่ย
อยู่เหรอ
ใช่ครับ
ยังอยู่ตรงนี้นะ
ไม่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 
คอนเสิร์ตก่อนเราพูดถึงคอนเสิร์ตดีกว่าครับผมว่า
ไม่ตอนนี้เราคิดว่ามีแต่ร่างแต่วิญญาณไปแล้ว
เดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนดีกว่า
ใช่เพราะคอนเสิร์ตใกล้แล้วไงครับผม
แปลว่า เอ้าเขาคอนเสิร์ตก่อน special ใช่ไหม โอเคโอเคคอนเสิร์ตใกล้ละ
เอาพี่เติ้ลพูดนะอันเนี้ย
ไม่ใช่พี่บอกว่าเดี๋ยวเราพูดถึงคอนเสิร์ตกันก่อนดีกว่า
เออเขาไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตมาก่อนเราค่อยมี special
เอ อ ก็ก็คือ
เมื่อกี้ไมค์ผมติดไหมอะครับพี่
เออ ก็คือเดี๋ยวเราต้องซ้อมคอนเสิร์ตก่อนใช่ไหม
ไม่มีเขาไม่ได้ติด
ซ้อมก่อน
ยังไม่ได้ซ้อม
ยังไม่ได้ซ้อม ครับผม
ผมไม่ซ้อมเลยผมหนีซ้อมด้วย
จริงๆที่คู่กันใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีคู่กันด้วย
ไม่มี
แต่แต่งงานคู่กันในเรื่อง
ไม่แต่งครับ
อ่ะก็รอดูคอนเสิร์ตนี้เมื่อไหร่นะ
อาจจะไม่
ไม่ไม่บอกครับ
อ่ะรอดูนะคะ
ครับผม
หรือมีอะไรจะฝากถึงพี่ออฟไหม
อ๋อสวัสดีครับพี่อ๋อผมไม่ได้พูดอะไรนะวันนี้พี่เติ้ลนะ
เออ เออ เหรอ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
ถ่ายรูปก่อน เด็กๆนั่งเลยนะต้องนี้นะลูกต้องไล่นี่นะ
ตัวดีใจ พอแล้วก็นะก็มี
แต่ก็ได้เลยอ่ะ ถ่าย ไปอีกอ่ะ พี่เติ้ลถอยหลังให้นิดนึงเออพี่เติ้ลนิดนึง พี่เติ้ลหันทางนี้ค่ะ เอออ่ะก็มีก็มีนะเออ